สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเรานะครับ แล้วก็เลือกซื้อรถดีๆ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ที่นี่ที่เดียวครับ วันนี้รถบ้านมือเดียวไมล์40,000 โลครับ กับ MG ZS 1.5X Sunroof นะครับ สีดำสวยใสชุดแต่งจากโรงงานรอบคันครับ คันนี้ใหม่มากๆครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ราคาเปิดเงินสดเพียง 389,000 บาทครับ ตอนเป็นป้ายแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท หายไปกว่าครึ่งนะครับผมวันนี้นะครับใครที่หารถอยู่นะครับ SUV สวยๆ ทรงคุณภาพประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ประมาณ 14-16 โลลิตรนะครับ อันนี้แอดมินใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับ และยิ่งเป็นมือ2เนี่ยราคาหายไปเยอะเลยนะครับ ระบบ iSmart มีครบคันครับ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้วางของสัมภาระแต่อย่างใดครับ สวยจริงครับ หล่อจริงครับ คันนี้ต้องบอกว่าต้องรีบด่วนเลยนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราใครซื้อสดไม่มี VAT บวก VAT ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าโอนด้วย บัตรประชาชนใบเดียวครับ ใครอยู่ใกล้รามอินทรารีบมาดูรถเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ จองขั้นต่ำเพียง 3,000 บาทครับ ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะออกรถคันนี้ได้นะครับด่วนๆนะครับไมล์40,000 โล สวยๆ สีดำทรงสปอร์ตแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ ต้องรีบนะครับ ใครพร้อมสนใจโทร 0885845375 นะครับ